หัวหน้าแคนไปนะครับให้หัวหน้า
และนี่คือวิธีการทำ นี่คือวิธีการทำ
เขย่าเขย่านะคะเขย่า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 
ที่คิดขึ้นมาเอง ซึ่ง นี่คือสิ่งที่เราอ่านไม่ออก
เสร็จแล้วก็ทำการรดได้เลยค่ะ
ใช่แล้วมันคือสิ่งที่เราอ่านไม่ออก สิ่งที่เราอ่านออกนั้นเราจะต้องใช้
รดเลยค่ะ
Google แปลภาษาในการอ่าน
รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะวางทิ้งไว้ค่ะ
และการที่เราจะให้ Google แปลภาษาเนี่ยมันก็ต้อง คลิกอีก มันก็ต้องก๊อปคำไปแต่มันก๊อปไม่ได้
ประมาณนะคะ สิบถึงสิบห้า
งั้นเราก็ใช้รูปภาพ
นาทีนะคะเพื่อที่ให้น้ำเนี่ย
แล้วก็ใช้โปรแกรมแปล
ไหลออกจากแก้วแบบนี้นะคะ
ในรูปภาพไปเลย
ไหลออกมาจนหมดก่อนนะคะแล้วเราค่อยทำการ
ตรงนี้ ดูซิมันจะมีไหม
อบต่อค่ะ
แล้วถ้าไทยเป็นไทยล่ะเฮ้ย
และนี่นะคะหลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะ จนน้ำเนี่ยไหลออกจากก้นกระถางแล้วนะคะ
จีนอยู่ไหน จีน
แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำการอบค่ะ
นี่เลย มันจะเป็นหรือเปล่า
โดยใช้ถุงพลาสติกแค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องไปหาโรงอบแล้วนะ
เป เป เป
ก็เราจะเอากระถางในส่วนที่เป็นก้นกระถางเนี่ย
เปดิเฮ้ยเป หรือว่ามันจะไม่ใช่จีนนี้
ในส่วนที่เป็นแก้วนะคะพูดผิด
เราต้องหาให้หมด
ใส่ลงไป
มันจะเป็นจีนอะไร
ในถุงนะคะ แบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู ใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ผูก
น่าจะเป็นจีนตัวนี้
แม่
ค่ะ
หรือเปล่า
แม่ผมติดเลย
ผูกแบบ
มันแปลไม่ได้
อบนะคะ คือวิธีนี้เนี่ย
อืม
เราจะอบเฉพาะส่วนที่เป็น ส่วนรากที่อยู่ส่วนข้างล่างนะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ในกระถางแค่นั้นค่ะ
ผมไม่ออกผมหรอ
ไม่ต้อง
เราจะไม่ได้อบใบนะคะ
คือการใช้เนี่ย มันยุ่งยากซะเหลือเกินนะ
แบบนี้ค่ะ ผูกให้อากาศเนี่ยไม่เข้าเลยนะคะแบบนี้
การที่จะแปลเนี่ย
แบบนี้นะคะ
แปลไทยเป็นไทย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ มันต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอื่น ภาษานี่มันไม่ได้
หลังจากที่เราอบโดยใช้ถุงพลาสติกอบที่รากแบบนี้แล้วนะคะเราก็มาหาที่วางกันค่ะสำหรับที่วางสำคัญมากนะคะ
แปลเป็นไทย แปลเป็นไทย แปลข้อความ
อย่าให้
ฉันแสดงว่าพวกภาษาจีนพวกนี้ก็ไม่นับเป็นข้อความสินะ
ตากแดดนะ เดี๋ยวมาดูที่วางของเรากันเลยค่ะ
งั้นเราก็ไม่สามารถแปลจากแบบนี้ได้
และตรงนี้นะคะก็เป็นอโกนิมานะคะที่เราปลูกไว้
งั้นเหรอ งั้น
ตรงนี้เนี่ย
จะไปยากอะไรเรา
จะมีความร่ม
เราก็แค่
ความชื้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบอโกนิมาบังอยู่นี่เราทำไว้นะคะ
เข้าไปใน Google นี่เขาป้องกันการใช้ Google แปลมาอย่างดี มันช่างดีจริงๆเลยเพื่อป้องกันโอ้
เราก็คือเราจะวางไว้ในนี้ อันนี้เราจะเอาออกมานะคะ แล้วก็เอาตัวนี้วางแทน
นี่มันวิชาสังคมนี่นะ ไม่เกี่ยว วันนี้เราก็จะมาดูวิชาจีน
ไปวางแอบนะคะ
เนี่ยมันเอาไปมันจะเอากินเบาอยู่
จะมาดูนี้กัน เป็นยังไง
รดน้ำได้ตามปกตินะคะ
เราก็จะเข้าไปในไลน์
แล้วก็
เพื่อที่จะมาดูว่าการบ้านเป็นยังไง
ตัวไหนอีกนะที่เราทำไว้นี่
มันก็กินเบาอยู่
แล้วก็แปลหน้าจอเอ้ย ไม่ต้องแปลหน้าจอดิเฮ้ย
แสงเงินแสงทองค่ะ
ลูกสุนัขวิ่งออกไปแล้ว
อันนี้เราก็
โอเคจากนั้นเราจัดการเข้ามาใน
ทำการชำไว้นะคะ
อันนี้เลย แล้วก็สลับว่าลูกสุนัขวิ่งออกไปแล้ว
ก็ประมาณนะคะยี่สิบถึงสามสิบ
ลูกสุนัขวิ่งออกไปแล้ว
วันนะคะ เขาก็จะเริ่มออกรากค่ะ
วิ่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะ อันนี้เราทำไว้ก่อน อัญมณีเหมือนกันนะคะอันนี้เราทำไว้ก่อนแล้ว
แล้วเราก็แปลเป็นภาษาจีน แบบ ย่อ
จะให้ดูนะว่ามีรากหรือยังนะคะ
เราก็จะได้เป็น แบบนี้ หรือเปล่า ลองแบบตัวเต็มดูสิ
ก็ผูกไว้อย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะคะ ผูกไว้
ตัวเต็มได้ไปไหน ได้แบบนี้ แล้วเราก็จะไปดูว่ามันจะมีแบบนี้หรือเปล่า
แล้วสำหรับการรดน้ำเวลาเรารดต้นอื่นเราก็คือเราก็รดต้นนี้ไปด้วยเลยนะคะ รดได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ก็ใช้แก้วนะคะข้อดีก็คือเวลารากเขาออกมาเนี่ย
จะมาดูคำนี้ใช่ มันคือคำนี้ แสดงว่าข้อ
เราจะเห็นชัดนะคะว่าเออรากออกมาแล้วเนาะ
A ก็ตอบสามนั่นเอง
แต่อันนี้เรายังไม่เห็นนะว่ารากออกมาหรือยัง
แล้วก็ทำการแก้ไขตรงนี้ไปเพื่อที่จะตอบ
แต่ลักษณะต้นก็คือไม่มีการเหี่ยวนะคะ สวยงามเป็นปกติ เดี๋ยวดู
เราจะทำให้เส้นเล็กที่สุดนะครับผม แล้วก็ตอบไปเลย a เท่ากับ
อยากสำรวจให้ดูนะคะ
สาม
ต้นนี้น่าจะผ่านมาเกือบ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เกือบเดือนแล้วค่ะ
แล้วก็คุณก็เซฟสิ่งนี้ไว้ โอเคเมื่อคุณเซฟสิ่งนี้ไว้แล้วก็ไปดูคำที่สอง
หนูว่าคือนี่จะให้ดูนะ
รถประจำทางขับผ่านมาแล้ว
นี่รากมาแล้วค่ะ
เราจะตัดต่อไปเพื่อให้มันเร็วขึ้น
นี่นะคะ
โอเค เราจะตัดต่อไปเป็นถึงตอนที่ทำข้อร้อนที่หนึ่งเสร็จแล้ว
สีขาวๆ จะให้ดู นี่ค่ะ
ผมก็ได้เมนูไปแล้วตอนนี้ก็แสดงว่าข้อนี้
นอนใบบัวใบ
ฝนหยุด
ก็ตอบ
ใหญ่
หัวใหญ่
ฝนชุกใหญ่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฝนชุดใหญ่
นี่ก็จะได้รูปแบบนี้มา
มาอีกแล้ว หนัก
ใช่ไหม
ทั้งภาค
ก็จะทำการ
ฝนชุดใหญ่
ขีดไปเลย เดี๋ยว ขีดนี่แหละ
แต่ชั่วโมง
ขีด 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 เส้นเล็กครับผมใช้เส้นเล็ก
ต่างกันเลย
ซึ่งผมได้ไปค้นหามา
ผมบ่เบิ่งฝนชุดใหญ่แต่บ่เบิ่งบ่
V เป็น C
ไอ้หูรู
เบิ่ง
นอนนี้ผมทำนี้เสร็จแล้ว
เพื่อนรัก
ก็ทำการเซฟไว้ แล้วก็จะไปทำข้อต่อไป
ของพระภูมิอะ
ข้อต่อไปนี่ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ปาตะไทย
แม่เดินออกไปแล้วก็ตอบข้อแรกครับ
บ่เบิ่ง บ่แม่น
เราก็จะไปดูกัน โอ้เพื่อนทักมาแล้ว
มันมันแมน
เอาทักมาอะไรตอนนี้อะฮะ ฮะ
มันคำนวณแต่มันก่อนนะแต่ว่ามันบ่บอกรายละเอียดว่า
ในเกมเลยเดี๋ยวใช้ สมองสุดจีเนียสในการคิด แล้วเราก็ทำการประกอบนี้ไปเลยนะครับ
พื้นที่
พอเรื่องก็ทำการเสร็จสิ้นแล้วเราก็เซฟอันนี้ไว้
วัดนี่นั่น
ใช่แล้วผมไปทำข้อต่อไปกันเลย
บอกรวมๆไปเฉย
นะฮะมาดูข้อต่อไปมันยังไง ปลา
ๆจะมาบอกจุด
ปลางั้นเหรอ ปลาก็ต้องตอบข้อ
แจกฟรี
D ตอบห้ายังไงล่ะ
เพชรล้าน ฮกหลงอีเหนา
E ตอบสองยังไงล่ะ นั่นคือความจีเนียสครับผม
นายบันเทิง
สำหรับเรานะไม่มีอะไรที่เกินข้าม
ของมาเลเซียไอ้เหนามาเลเซียมันนะ
เกินเอ่อ เดี๋ยวนะ
เอ๊ะโมเมนมาเลเซียอีเหนานี่
โอ้ ใครเนี่ย ชื่อ
สิ่งนี้
อีเหนานี่
อีเหนา
มันแปลว่าชุยใช่ไหม
มามาเลเซียมันเป็นยาบอลของมาเลเซีย
มันคือชุย โอเคงั้นเราก็จะทำการปรับเป็นเส้นเล็กแล้วก็จัดเลย
มันก็มาไทยบอลไทย ก็สั่งซื้อที่ ออดิดา
ลาก แล้วก็
ห้าหมื่นห้าพัน
ลาก ตอนนี้เราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในตอนที่หนึ่ง
อันดับราคารถ
Genius โอเค เราก็จะมาดูตอนที่สองว่ามันคืออะไร
ไม้ด่างมาแรงวันนี้ เงินไหลมาด่างขาว
แล้วเรียนเรื่องต่อไป ถูกต้องดูวงกลมด้วยครับตอนนี้เธอก็จะดูวงเล็บเพียงครึ่งเดียว
หนึ่งหมื่นพันบาท
ลูกแมววิ่งกลับมาแล้ว
ขายไปแล้วเนาะขอบคุณที
คำว่าวิ่งน่ะล่ะ คำว่าวิ่งคือคำไหน
วันที่สอง
งั้นเราก็เสิร์ช Google แม่
ไม้ไม่ขอสองดาว
Genius แผนนี้มัน Genius โอเค เราทำการเสิร์ชว่าวิ่ง ก็ต้องเผามานะครับ
การ์ตูนการ์ตูนเล็ก
ก็จะไปดูกัน
หนึ่งหกหนึ่งคน
มันไม่มีคำว่าเผา นี่ไง
หนังสือ
งั้นเราก็ใช้ว่ากลับมาแล้ว
ล่าง
บ่เบิ่ง
เพราะว่าคำว่าเผามันมีไปแล้วอยู่ข้างหน้า ก็เขียนว่ากลับมาแล้วนั่นเอง
เบิ่งมันถึงละ
กลับมาแล้ว กลับมา หรือว่ากลับมา ซึ่งมันก็จะได้ what the
หายใจ ทางปาก
what the fuck เนี่ย
แพทย์วินัย โบ
เดี๋ยวนะ
เวจา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่ามีสี่เหลี่ยมตัวนี้อยู่หรือเปล่านะ
โรคปอด และ ทางเดินหายใจ
มันมีสี่เหลี่ยมตัวนี้อยู่แสดงว่าใช่เลย สิ่งนี้
หมอบุญ
เราก็จะมาทำต่อในนี้เลย
หมอวินัยหมอแพทย์
โอ้โหด้วยภาพที่แคปมามันทำให้ไม่ชัดมากๆ
หมอบุญ
วินัย
นะผม
อินลางนี่หมอบุญในมาโดน่า
ก็จะมา เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ผมวงกลมมันไม่ได้
เอามาฟัดก็หายมันนั่นแหละก็ไป
งั้นเราก็ นี่ไง ใครบอกไม่ได้
เดี๋ยวว่าก็เอามาแล้ว
ปรับให้เป็นเส้นเล็ก แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็ทำการวงไปอย่างนี้เลย
ตู้อบบอลเสร็จ
นี่เราก็จะได้เสร็จแล้วแล้วก็นี่ โอ้โห แผนจีเนียสแล้วก็บันทึกไว้ใน
ราคาไม่ถึงร้อย
ไฟล์รูปภาพ แล้วก็ไปทำข้อต่อไปครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการพบคำตอบของข้อสองแล้ว แล้วก็ซูมเข้าไป ซึ่งใช่ครับคำตอบคือข้อนี้
นี่แค่นั้นเอง
ด้วยการ search Google จุดแผนจุดจีเนียสนี้
มันเป็นไอ้ปอดไอ้ปอมันขึ้นมาที่ตอนกินน่ะมันมีไหล
มันทำให้เรา เซฟรูปลงไปนะผม แล้วก็ไปใน โอ้โห เพียบเลยเออไม่ต้องไปสนใจ
มันไหลเข้าไปแล้วก็ ขึ้นมานี่เป็นปอดตะคอ
กับอาร์วีพวกนี้นะครับผมก็
ขึ้นเหมามันไม่มีปอด
แคปไว้อวดเพื่อนเฉยๆนะครับผม โอเค แล้วก็ไปดูข้อต่อไปด้วยแผนสุด genius ของเราหลังจากที่ผมงงมานานว่านี้มันแปลว่าอะไร
มักพบเห็นได้ในพื้นที่ต่างๆ
แล้วตอนนี้เราก็ได้เจอ
แต่กลับมีชนิดพันธุ์ที่แตกต่าง
คำนี้แล้วซึ่งมันแปลว่า
และละม้ายคล้ายกันจนต้องเรียกชื่อต่อท้ายเพื่อให้เข้าใจถึงชนิดพันธุ์
มานั่นเอง ซื้อหนังสือกลับมางั้นก็แสดงว่า ก็ตอบคำนี้สิครับผม
ส่วนคลิปนี้จะมีว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดไหนกันบ้างนั้น
โอเคแผนสุดจีเนียสนี่มันช่างดีจริงๆ
ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ
โอเค แล้วก็เราจะมาแตกแต่งรูปภาพนะครับเปลี่ยนเป็นเส้นเล็กซูมเข้าไปนะ
อันดับยี่สิบ ว่านเสน่ห์จันทร์มโนรา
ครับผม ตอบนี่เลย
ลักษณะลำต้นสูงเหนือดินประมาณ
โอ้โห genius
สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตร
โอเคเซฟลงแกลเลอรี่เรียบร้อยนะผมตอนนี้
ใบเป็นแบบใบเดี่ยวรูปหัวใจ
เราก็ได้ทำการ
มีปลายเรียวแหลม
ทำไงดีครับ
ส่วนของหูใบจะฉีกลงไปถึงก้านใบ
อ่ะ
พื้นใบเป็นสีเขียว
นี่ YouTube แจ้งเตือน YouTube แจ้งเตือน
ก้านใบเป็นสีเขียวมีขอบขาว
เออ แล้วก็ทำข้อสี่ดีครับรออะไรอ่ะ
มีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างช้าเกินไป
โอเคเราก็จะไปแผน genius ต่อผมว่าข้อเนี้ยคือเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะคือผมใช้เวลาคิดน้อยมาก
ชอบแสงแดดรำไร สามารถปลูกไว้ในที่ร่มได้
สำหรับข้อนี้คือ ก็ไปนั่นแหละเนี่ยมันไม่มีคำว่ากลับมันไม่มีคำว่ามาใช่ไหมล่ะ
หากใครที่สนใจจะหามาปลูก ราคาต้นเล็กๆก็จะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อย
งั้นเราก็ genius
บาท
นะ เราจะมา genius
อันดับ สิบเก้า
ไปครับ เปลี่ยนเป็นเส้นเล็ก เปลี่ยนเป็นวงกลมซูมเข้าไปแล้วก็ต่อเอ้ย
ว่านเสน่ห์จันทร์โคลบ ใบมีลักษณะเรียวยาว
เย็นน้อง
รูปใบคล้ายหัวใจ
นี่ครับ
ปลายใบเรียวแหลมและเป็นติ่งโค้งลง
ตอบนี่เสร็จแล้วเซฟลงแกลเลอรี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ
บริเวณหูใบค่อนข้างกว้าง
หุ่นในแกลเลอรี่เริ่มมีรูปภาพเยอะขึ้นครับ
รูปร่างใบดูเป็นรูปสามเหลี่ยม
จังหวะนี้ยังไง
หรือหัวลูกศร เส้นกลางใบและเส้นใบจะมีลักษณะเป็นร่องลึก
โอเค เสี่ยวหัวถือร่มออกไป
ทำให้พื้นใบดูมีความพริ้วเป็นคลื่น
ถือร่มออกไปงั้นเหรอ งั้นคำว่าออกไปแสดงว่าก็ตอบอันนี้สิครับ
พื้นใบจะเป็นสีเขียว หรือบางครั้ง
genius
ที่เขานี่เขาหวยเต็มด้วย
ก็อาจจะเป็นสีเขียวอมเหลือง
genius ไหมล่ะครับโอเคแบบกลับไปปรับเป็นเส้นเล็กเป็นวงกลมแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วก็
ทุกส่วนของต้นรวมไปถึงรากจะมีกลิ่นหอมเปรี้ยว หากใครที่สนใจจะหามาปลูก
ไปครับ
ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่
genius
หนึ่งร้อย บาท อันดับ สิบแปด
เซฟ
ว่านเสน่ห์จันทร์เหลือง รูปใบของเสน่ห์จันทร์เหลืองจะเป็นรูปหัว
บายครับ genius